สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 16 มกราคมค่ะ CPI สหรัฐธันวาคมบวก 0.39% month on month เร่งขึ้น แต่ Core CPI บวก 0.23% month on month ชะลอลง ช่วยผ่อนคลายความวิตกของนักลงทุนเกี่ยวกับแนวโน้มเงินเฟ้อสหรัฐ กดยิวพันธบัตรพักฐานลง ช่วยสกัดการแข็งค่าของดอลลาร์ จุดพลุบรรยากาศ Risk On หนุนตลาดหุ้นส่วนใหญ่ทั่วโลกพุ่งขึ้น พร้อมราคาสินทรัพย์ต่างๆ โดยทั่วไป ฟังคอมเมนต์กันต่อในรายการค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,353.17 จุด บวก 0.96%มูลค่าการซื้อขาย 44,253 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทย rebound ตามตลาดอาเซียน คลายกังวลเงินเฟ้อสหรัฐ หลังคุณทรัมป์ส่งสัญญาณผ่อนนโยบายขึ้นภาษีนำเข้า พร้อมรับ sentiment ธนาคารกลางอินโดนีเซียเซอร์ไพรส์หั่นดอกเบี้ย โดยนักลงทุนกลับมาเก็งงบแบงก์ ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 77,178 ล้านบาท โดยยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.18% ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 0.02% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 34 บาท 73 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเงินบาทปรับตัวแข็งค่าจากเปิดตลาดเช้า เคลื่อนไหวตามสถานการณ์ราคาทองในตลาดโลก ขณะที่ค่าเงินในภูมิภาคเคลื่อนไหวแบบผสมผสาน ส่วนในฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบ ส่งผลให้ดัชนีร่วงลงต่อเนื่องเป็นวันที่ 5 สู่ระดับต่ำสุดในรอบกว่า 1 เดือน ขณะที่นักลงทุนชะลอการซื้อขายก่อนการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐ นิกเกอิปิดไปที่ 38,444.58 จุด ลบ 0.08% ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบโดยดัชนีอ่อนแรงลงหลังจากที่พุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งเมื่อวันอังคาร ขณะที่นักลงทุนยังคงคาดการณ์อย่างระมัดระวังว่ารัฐบาลจีนอาจจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม พร้อมกับจับตาการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจหลายรายการของจีนในวันศุกร์นี้ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,227.12 จุด ลบ 0.43% ส่วนฝั่งของดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันพุธ หลังสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานหรือ Core CPI ที่ต่ำกว่าคาด นอกจากนี้ค่ะ ตลาดยังได้รับแรงหนุนจากผลประกอบการที่แข็งแกร่งของธนาคารรายใหญ่ในสหรัฐ ดาวโจนส์ปิดที่ 43,221.55 จุด บวก 1.65% S&P 500 ปิดที่ 5,949.91 จุด บวก 1.83% และ NASDAQ ปิดที่ 19,511.23 จุด บวก 2.45% ค่ะ ส่วนฝั่งยุโรปปิดบวกมากกว่า 1% ในวันพุธ หลังการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อที่เป็นไปตามคาดของสหรัฐ ได้เพิ่มโอกาสที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงครั้งที่ 2 ในปีนี้ CAC 40 ค่ะปิดที่ 7,474.59 จุด บวก 0.69% DAX ปิดที่ 25,574.68 จุด บวก 1.50% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 8,301.13 จุด บวก 1.21% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังสหรัฐเปิดเผย Core CPI ที่ต่ำกว่าคาด ซึ่งอาจเปิดทางให้เฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกในปีนี้ ส่วนในฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า 3% ในวันพุธ บวกขึ้นมา 3.28% ปิดที่ 80 ดอลลาร์ 4 เซนต์ต่อบาร์เรล โดยรับปัจจัยหนุนจากสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐที่ลดลงมากกว่าคาด รวมทั้งการคาดการณ์ที่ว่าอุปทานน้ำมันในตลาดโลกอาจได้รับผลกระทบจากการที่สหรัฐคว่ำบาตรอุตสาหกรรมน้ำมันรัสเซีย ส่วนฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวกขึ้นมา 2.64% ปิดที่ 82 ดอลลาร์ 3 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันพุธหลังสหรัฐเปิดเผย Core CPI ที่ต่ำกว่าคาด ซึ่งบ่งชี้ว่าเงินเฟ้อชะลอตัวลง และทำให้นักลงทุนมีความหวังว่าเฟดจะยังไม่ยุติวงจรการปรับลดอัตราดอกเบี้ย สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์บวก 1.32% ปิดที่ 2,717 ดอลลาร์ 80 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ เพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ